ตรวจสอบสิทธิ์เงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อย 31 บาทต่อตัน โรงงานน้ำตาลแจ้งข่าวดี ธ.ก.ส. แจ้งแผนโอนเงินแล้ว เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับ โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยแจ้งความคืบหน้า เงินช่วยเหลืออ้อยสด 31 บาทต่อตัน ปี 2567/68 ฤดูหีบปีที่ผ่านมา คณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย กอน ประชุมครั้งที่ 6/2568 วันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 มีมติเห็นชอบให้นำเงินจากกองทุนอ้อยและน้ำตาลทราย ช่วยเหลือชาวไร่อ้อยได้ ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูล ชื่อชาวไร่อ้อย จำนวนตันอ้อยสด เลขบัญชี ธ.ก.ส. โดยในขั้นตอนนี้พี่น้องชาวไร่ที่เคยได้รับเงินช่วยเหลืออ้อยสด 69 บาทต่อตัน ให้รอรับเงินโอนจากกองทุนอ้อยและน้ำตาลทราย เข้าบัญชี ธ.ก.ส. โดยตรง ทั้งนี้ทางกองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายได้เร่งดำเนินการให้เป็นไปตามระเบียบ คาดการทยอยโอนเข้าบัญชี ธ.ก.ส. ของชาวไร่อ้อยได้ประมาณสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนพฤศจิกายน 2568 ด้านสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งภาคอีสาน ยันข่าวจริง เงินช่วยเหลืออ้อยสด 31 บาทต่อตัน ปี 67/68 มีมติเห็นชอบให้นำเงินจากกองทุนอ้อยและน้ำตาลทราย ช่วยเหลือชาวไร่อ้อยทันที จ่ายภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ นายมนตรี เลาหศักดิ์ประสิทธิ์ เลขาธิการสหสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย ร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี สมาคมเพื่อเกษตรกรภาคตะวันออก จังหวัดชลบุรี ชี้แจงเกี่ยวกับสถานการณ์อ้อยและน้ำตาลทราย นโยบายอุตสาหกรรมอ้อยปี 2568/69 ราคาอ้อยขั้นสุดท้าย ปี 2567/68 ราคาอ้อยขั้นต้น ปี 2568/69 และเงินสนับสนุนอ้อยสด 31 บาทต่อตัน จากกองทุนอ้อยและน้ำตาลทราย การบรรทุกอ้อยส่งโรงงาน และแนวทางความช่วยเหลือจากรัฐบาลสำหรับคนตัดอ้อยสด 100% ปีการผลิต 2568/69 ชาวไร่จะต้องไปดำเนินการตามขั้นตอนให้ครบดังนี้ 1. โหลดแอปทางรัฐ หากโหลดแล้วดำเนินการขั้นที่ 2 ได้เลย 2. นำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตน โดยไปเสียบเข้าเครื่องอ่านข้อมูลที่โรงงานน้ำตาล หรือที่เขตประสานอ้อยน้ำตาลรายงานในพื้นที่ 3. ลงทะเบียนผ่าน www iIndustry ขั้นตอนนี้สามารถทำได้เลย การสมัครเป็นสมาชิกของกระทรวงอุตสาหกรรม 4. รอเช็คยอดเงินซึ่งจะโอนผ่านเข้าในระบบแอปทางรัฐ ชาวไร่อ้อยที่ไม่ได้รับเงินต้องรอรอบต่อไป อาจมีข้อผิดพลาดทางเลขบัญชี หรือการลงทะเบียน ให้ติดต่อโรงงานน้ำตาลที่เป็นคู่สัญญาในการส่งอ้อยนั่นเองครับ หากมีข่าวสารความคืบหน้าใด ๆ เพิ่มเติม ทางเราจะติดตามข่าวสารให้รับทราบกันต่อไปครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ